ในภาวะวิกฤตเศรษฐกิจแบบนี้ ธุรกิจ Dropship ช่วยคุณได้ครับ สวัสดีครับ ผมฟองน้ำครับ ถ้าคุณเป็นผู้ประกอบการที่ไม่มีสินค้า Lucky Shop ให้อะไรคุณ ให้คุณได้เป็นเจ้าของร้านค้าออนไลน์แบบ Dropship เป็นของตัวเอง คือคุณสามารถที่จะนำสินค้าและบริการต่างๆ ในร้านค้าของคุณไปขายเพื่อสร้างรายได้ พร้อมทั้งยังมีระบบ Back Office พร้อมคู่มือสอนการใช้งานระบบอย่างครบครัน มีคอร์สสอนการตลาดออนไลน์ทุกแพลตฟอร์มมูลค่า ห้าพัน ถึง หกหมื่น บาทฟรี ไม่ต้องสต็อก ไม่ต้องส่งสินค้า และไม่ต้องลงทุนในสินค้า คุณยังสามารถที่จะซื้อสินค้าในร้านค้าตัวเองได้ส่วนลดได้เงินคืนกลับ และระบบ Affiliate Marketing ต่างๆ ที่ส่งเสริมสินค้าและบริการของคุณ คุณสามารถที่จะสร้างรายได้บนโลกออนไลน์ได้แล้ววันนี้กับ Lucky Shop Dropship Commerce ครับ